ออกหนึ่ง ที่ไหนที่ไทย
ครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงก็มายืนอยู่ที่วัดบ้านโนนจิกหรือว่าศาลเจ้าแม่ตะเคียนหิน114ล้านอีกครั้งหนึ่งครับผม เพราะว่าอย่างที่พอเที่ยงได้คุยกันกับคุณพ่อเลิศบุญเลิศ เมื่อวันที่21ที่ไปไหว้อยู่ที่ศาลอากงหรือว่าศาลปู่เจกนะครับ ว่าคุณพ่อบุญเลิศเพิ่นได้เลข39มาแต่ใสคุณพ่อบุญเลิศก็เลยบอกสู่ฟังว่าได้จากที่คุณแม่เพิ่นลง ที่ปู่เจกลงคุณแม่แล้วก็อีกอย่างก็มาตรงกันกับที่เลขคุณพ่อหมอถ้ำครับผมเป็นหมอธรรมเพิ่นมาขอเอาเป็นช่วงกลางคืนครับของวันที่11คือกันครับ มาขอเอาปรากฏว่างวดนั้นได้เป็น993แต่ว่าเลขมันออก39ก็ถือว่าตรงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เพิ่นเลยจัดเป็นหัวหมูครับเป็นหัวหมู9หัวแล้วก็เป็นของหวานของข้าวล่ะครับเอามา เลี้ยงหรือว่ามาถวายให้เจ้าแม่ตะเคียนหิน ครับ พอเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งครับสถานการณ์เนาะและเพื่อว่าอาจจะมีตัวเลขเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ครับผมเพราะว่าอย่างที่คุณพ่อหมอส่งเพิ่นมาลงวันที่11ที่ผ่านมานั่นครับก็ปรากฏว่าได้ตรงๆครับผม93 39ก็ถือว่าตรงครับท่านผู้ชมเนาะ วันนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมล่องมาถาเบิ่งกับคุณพ่อหมอส่งเบิ่ง เพื่อว่าจะได้3ตัวเด็ดๆเอาไปฝากท่านผู้ชมไปครับไปรอเบิ่งเลยครับท่านผู้ชม พิธีการกำลังจะเริ่มขึ้นครับท่านผู้ชมพิธีการกำลังจะเริ่มขึ้น ครับเดี๋ยวไปเบิ่งด้านคนครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านโน้น นี่ครับท่านผู้ชม
บ่ไปหยังบ่ไปหยังสูงบ่ผิดดอก บ่ผิดบ่อยู่ได้
ฮู้จักแล้วบัดนี้
มาแต่ทางเขาคุณบ่ ภูเขาใดเนาะ
เขาใดก็บ่ฮู้ดอกเจ้าของนั่น อยากจะมีเงินค่าน้ำมันไปจักบ่
มีแล้วเจ้าแม่บ่ให้
แม่คันเจ้าแม่ให้ลอตเตอรี่ก็ได้อยู่ตัวค่ารถ
แม่ค่าน้ำมัน
ไปรถไปเบิ่ง
ขอนะ
ขอค่ารถค่าน้ำมันไป
เจ้าแม่
คันแม่บ่ให้ค่าน้ำมันก็บ่ได้ไปคือว่าล่ะ
มันอยู่ให้ได้บ่ อยากให้อยู่ได้มาอยู่ได้แต่ของดีๆมานี่ บ่อึดบ่อยากของดี
มาทางนี้เลยเด้อของดีน่ะ
ก็ว่าสิมาเพิ่งเจ้าแม่ใหญ่นี่เพิ่นสิให้อยู่นำบ่ถามเพิ่นดู
ถามเบิ่งถามเบิ่ง
คันเพิ่นบ่ให้อยู่นำก็อยู่บ่ได้
ถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นให้อยู่บ่
ก็บอกเพิ่นว่าขน้อยได้ของดีมาได้บ่ให้อยู่นำบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อน
แฟนนั่ง
สิให้อยู่บ่เพิ่นว่า
สารที่ทางผลนั่ง
มาไกลๆแล้วก็ได้ของดีแน่
บ่มีดอก
บ่ดีจังไดมาแต่กว้างแต่ไกล
มาแต่ใกล้ก็มีได้ก็สิให้ได้บ่
เฮ็ดจังได
อาจารย์ใหญ่เพิ่นบ่อนุมัติเนาะ โอ้ยก็มีอาจารย์ใหญ่ได้อยู่ เพิ่นมาอยู่ก่อนเพิ่นบ่อนุมัติให้เพิ่นก็สิเขกหัว เพิ่น อยู่ได้
ขอ
ก็ให้
แม่
อยู่
แม่เอ้ยให้มาอยู่นำแม่เด้อ
แม่ใหญ่เพิ่นมาแต่ใกล้ว่าซั่นเฮ็ดจังไดอยากอยู่นำ
เจ้าที่เจ้าทางให้เพิ่นอาศัยนำแหน่
ผู้เดียวได้
แม่มันลงมาแต่ไสแต่ภูเขาบ่
มาซอยเวียกซอยงานนี่ล่ะ
มาแต่ผู้ ใกล้ๆนี่แม่ใหญ่นี่เราขี่รถผ่านดูเลยต้นหลาก็เลยมา
บ่
แม่ใหญ่อีหยังนี่ขาวนี่หัวขาวๆนี่
บ่
บ้านหูซื้อลาวก็ลาวเป็น
แม่ใหญ่ท่อนแม่ใหญ่ท่อน
แต่ยินแต่ข่าวเพิ่นไปวัดนั่นก็เลยว่าโอ้ยอยากมาหาลาวแล้วต้นเราไปหลาย อยู่โง่บ้านเจ้าของนี้เพิ่นว่าจะสิไปทางอื่นหลายเพิ่น แล้วต้นลาวก็เลยมา
บ่
มาก็มาพ่อแม่ใหญ่นั่นมื้อวานนี่โอ้ยอยากเห็นแม่ใหญ่นั่นคนหลวงพ่อเอามาให้แม่ใหญ่เบิ่งแม่ใหญ่บ้านนี่ล่ะมื้อวานนี่เพิ่นมา จักเพิ่นเป็นไผที่ฮู้บ่เนาะ บ่ฮู้ท่านฮู้เพิ่น
แม่ใหญ่หลวงพ่อเล่า ไปไป
หลวงพ่อ
สวยบ่
บ่ฮู้ชื่อเพิ่นเด้อจักเพิ่นเป็นผู้ใด
คุยกันซื่อๆหมู่บ้าน
คุยกันแล้วเนาะตั้งแต่ข่อยยังบ่บอกชื่อเจ้าเจ้าสิฮู้บอกชื่อข่อย
โอ้แม่บอกคือคนแม่ก็บอกแม่ที่เราคือสิได้ฮู้
เพิ่นถูกต้องบ่ถูกต้องแม่เพิ่นมาอันนี้เด้อแม่เอ้ย แม่ใหญ่อยู่นี่
ว่ายังไงแม่ใหญ่ จะอนุมัติเขาไหมมาตั้งหลายคนอุ้ยหนูมาหนูก็เหนื่อยนะเจ้าแม่ หนูมาตั้งไกลอยากเจอเจ้าแม่หนูมา ขอให้เจ้าแม่ มาพูดมาคุยกับเขาบ้างนะ เขาก็อยากรู้ ว่าหนูมาจากไหนหนูก็ไม่กล้าบอกถ้าแม่ไม่อนุมัติหนูก็บอกไม่ได้ ขออนุญาตนะแม่นะ ขอโทษนะแม่นะ หนูมาหนูก็อยากมาอยู่กับแม่แต่นะแม่นะ ขอโทษนะ ขอโทษหลายๆเด้อ หนูมาก็เหนื่อย จะกินอะไรก็กินไม่ได้ จะกินอะไรหลวงตาก็พา เดินอย่างนั้นแหละไม่รู้ว่าอะไร หลวงตาก็เอาไว้ที่ห้องออกมาก็ออกไม่ได้ บอกอยากได้แต่หวยอย่างเดียว อยากได้แต่หวยอย่างเดียว หนูก็บอกแล้วหนูก็ไม่ให้กลับ ไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องกลับ หนูว่า
เอาใส่แล้วพ่อเอาไปจุดไว้ใส่ละโอ้นี่บ่นี่ครับท่านผู้ชม คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นก็จุดธูปเสี่ยงทายไว้ละครับผมเดี๋ยวเฮาถ่าเบิ่งช่วงที่มันมาทั้ง3ตัวเนาะเพราะว่ามันก็มีครับท่านผู้ชมมีหลายๆงวดครับที่ มีพิธีกรรมแนวนี้หรือว่า มีการบวงสรวงหรือว่าไหว้ ลาจุดธูปกำยานหรือว่าธูปเสี่ยงทายนี่ไว้ครับปรากฏออกน้ำธูปเสี่ยงทายก็มีหลายต่อหลายครั้งคือกันครับท่านผู้ชม ครั้งนี้ก็บ่พลาดคือเก่าครับเพราะเที่ยงจะเอาทายถ้ำเอาไปฝาก FC คือเก่าครับผม แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มีวิธีการส่งบ่พ่อ
บ่มีครับ
โอ้จะมีเป็นตอน
ตอนนี้ครับมื้อแลง
ตอนแรกแม่นบ่
3 ทุ่ม
โอ้3 ทุ่ม
อาจารย์ถ้ำ
โอ้คุณพ่อหมอธรรมจังสิมาโอ้ที่เพิ่นมานี่เพิ่นบ่แม่นหมอธรรมเนาะเป็นหมอสูตรเนาะ
อาจารย์มหา ประโยคนี่
โอ้เพิ่น
อยู่เรือนจำ
เพิ่นจะมาจะไปในพิธีทำขวัญทำหยังสิบ่พ่อเป็นการสูตร
เรือนจำ
ครับ อ๋อแสดงว่าคุณพ่อหมอธรรมต้องเป็นตอนแรกเนาะพ่อเนาะ
แรง
อ๋อครับผมตอนแรกครับตอนแรกถึงจะได้ตัวเลขจากคุณพ่อหมอธรรมครับแต่มื้อนี้เฮาก็ลองเบิ่งไปก่อนครับท่านผู้ชมเบิ่งจากธูปเสี่ยงทายครับผม นี่ครับกำลังโคขึ้นมาเห็นแล้วครับตัวหนึงแล้วครับ
เก้าเก้า
แม่นบ่พ่อ
ครับนี่เก้าครับ
เดี๋ยวจังไดกะถ่ารอเบิ่งครับท่านผู้ชมถ่ารอเบิ่งช่วงที่ว่าธูปได้ไหม้เบิดแล้วตัวเลขก็จะปรากฏขึ้นครับ เดี๋ยวเฮารอเบิ่งช่วงนั้นเลยครับท่านผู้ชม
โอ้ยลืมบอกว่า
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขเสี่ยงทายคันคุณพ่อบุญเลิศได้จุดไว้ครับผมก็จะเป็น936นะครับท่านผู้ชม936นี่จะเป็นธูปเสี่ยงทายที่คุณพ่อเพิ่นได้จุดไว้ครับ ตามที่พ่อเทืองเคยทายทำกับคุณพ่อ จุดธูปเสี่ยงทายเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้ามาละ2 งวดหรือ3 งวดประมาณนี้แหละครับผมอยู่ในธูปเสี่ยงทายนี่อย่างงวดที่ผ่านมาคือกันได้เป็น9938นะพ่อเนาะ
มื้อนั้น
แม่นบ่ที่เฮาไปจุดวันที่5นั่น เนาะ ครับก็ปรากฏว่าหมุนเอาอยู่ในหันก็จะได้เป็น3993เหมือนกันครับ
มื้อก่อนเขาจุดได้หยังลง
ผมก็จำบ่ได้เป็นอีหยังนอก941บ่
เออ
แต่ว่าตัวนี้จะเป็น936นะครับท่านผู้ชม
คือคนแน่ล่ะ คือคนแน่
ได้
36คือคนแน่เนาะ เออ ก็ตามคือกันแน่เลยฮะน้อยเลยคือแน่กับบ้านบ้าน เออ การแห้งนะ
โอ้ มื้อนั้นได้ 341 ตัว
341 หรือว่า 941 อะนะพ่อ
341 ตัวมื้อนั้น
กันไปแน่มัน
ครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นในงานพิธีไหว้หัวหมูให้แก่เจ้าแม่ตะเคียนหิน 114 ล้านอยู่ที่วัดโนนจิกครับผม คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีเงินใช้ อย่าเจ็บอย่าจน มันหมานกันสุขุสุขคนไปละครับ คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นมีโชคครับ งวดที่ผ่านมาครับเพิ่นได้หลายครับท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยเอานำหัวหมูมาเลี้ยงมาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนหินครับ
แสนกว่า ได้ตลอดครับ